ขอทุกคนต้อนรับเข้าสู่วัดศาลาลอยนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชค่ะ มาชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ค่ะ บริเวณรอบๆวัดศาลาลอยสวยงามมากเลยนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค่ะท้าวเวสสุวรรณ วัดศาลาลอยนะคะ องค์ใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ค่ะ วัวตัวใหญ่อยู่นะคะ
สวัสดีครับ
ต้นโพเงินนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดไหว้ย่าโมนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดบูชาพระแม่ธรณีกับ บูชาพญานาคนะจ๊ะค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เทพทันใจ ขอพรได้ทุกสิ่งค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดแก้ปีชงนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นภาพวาดผนังนะคะ เป็นกินรีสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นน้ำตกนะคะ ค่ะ ร่มรื่นมากเลย ส่วนมุมนี้จะเป็นร้านกาแฟนะคะ สนใจมาใช้บริการได้ค่ะ ส่วนมุมนี้จะเป็น รูปปั้นของท้าวสุรนารีนะคะ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนมุมนี้จะเป็นพระสังกัจจายนะคะ ทำให้ ร่ำรวยอยู่ดีกินดีมีความสุขค่ะ ส่วนมุมนี้จะเป็นองค์พระหน้าปกนะคะ มุมนี้จะเป็นองค์กุมารเทพนะคะ ส่วนมุมนี้จะเป็นองค์ ปู่ฤาษีนะคะ บริเวณนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ เหมือนจริงมากเลยค่ะ บริเวณนี้จะเป็นพญามุจลินนาคราชนะคะ ค่ะ ชมความสวยงามของน้ำตก ของพญานาคราชนะคะ ส่วนมุมนี้จะเป็นพญานาคราชนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นลานย่าโมนะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนจะมากราบไหว้บูชากันที่นี่เยอะค่ะ มุมนี้จะเป็นเจ้าพญามหิศราธิบดีหรือพ่อทองคำนะคะ ส่วนบริเวณนี้จะเป็น ย่าบุญเหลือนะคะ ส่วนรูปปั้นองค์นี้จะเป็นย่าโมนะคะ
วุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวัน
จุดบริเวณนี้จะเป็นการบริจาคโลงศพและสะเดาะเคราะห์นะคะ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนะคะ จุดบริเวณนี้จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นจุด ตีระฆังค่ะ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นพระพิฆเนศ พระราหูทรงครุฑ แล้วก็พระตรีมูลนะคะ จุดบริเวณนี้จะเป็นสวนหย่อมนะคะ ไว้ถ่ายรูปค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นสวนหย่อมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
จะจบมาอะไร
ตรงนี้เลย แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยประกอบธุรกิจหน้าที่การเพียงโชมาวันน้ำอานิสงส์ สัพพะเวทรัง รักขันตุสัพพะเทว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม M สาวเหนือพาเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ